สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยคุณครูนวลก็มีศิลปะค่ะ จะมาให้เด็กๆได้ทำกันนั่นก็คือการทำกรอบรูปนั่นเอง แต่ว่าอุปกรณ์นะคะก็จะมีอันนี้กระดาษลังที่คุณครูนวลให้ไปนะคะ แล้วก็มี เชือกแบบนี้นะ บางคนจะได้สีขาว บางคนอาจจะได้สีเขียว ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ต้องเตรียมสีค่ะไว้สำหรับตกแต่ง และอันนี้ค่ะก็จะเป็นของตกแต่งที่คุณครูเดินให้นะคะ ทุกคนจะได้ คนละ3ชิ้นนะ สีละ3ชิ้น สีละ3เขาเรียกว่าอะไรเป็นอย่างเงี้ยเนาะเด็กๆอาจจะเห็นแล้วนะ แล้วก็ให้เด็กนะคะ เตรียมกระดาษสีอาจจะมีเหลือจากเทอมที่แล้ว หรือถ้าไม่มีเหลือนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีลงกระดาษสีขาวแล้วก็ฉีกหรือมาตัดได้นะคะ แล้วก็คุณครูเนยก็จะให้กระดาษเปล่าๆอันนี้ใบหนึ่งนะ เด็กๆเห็นหรือเปล่าสีขาว อันดับแรกเลยนะคะ คุณครูน่ะ จะให้เด็กๆไปวาดรูปครอบครัวค่ะ เพราะว่าเราจะทำกรอบรูปใช่ไหม เราจะใส่รูปครอบครัวลงไปตรงกลาง ทีนี้คุณครูก็วาดมาแล้ว แต่คุณครูนะคะจะให้เวลาเด็กๆค่ะ ไปวาดภาพให้ได้แบบนี้แบบคุณครูนะคะ ใส่กระดาษที่คุณครูเดินให้นะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ วาดภาพครอบครัวเสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยคุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษถ้าสมมุติว่ากระดาษที่คุณครูเดินให้ไปน่ะมันใหญ่เกินไป เวลาเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยมันเหลือใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตัดให้มันดูพองามนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแปะที่ช่อง เด็กๆเห็นดินสอไหมคะ ถ้าเราเล็กกว่าดินสอก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเอายางลบลบมันได้นะคะ ทีนี้เด็กๆก็ทากาว เดี๋ยวคุณครูทากาวรูปภาพก่อนนะ บุ้มบุ้ม คุณครูก็แปะลงไปเลย ตรงกลาง กลางไหมนะ นี่คุณครูก็ยังเหลือเป็นดินสอเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเอายางลบๆก่อน Oh my god นี่ ขอโทษนะคะที่ครูเผลอพูด Oh my god ลงไป ว่าเราติดแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าตรงไหนยังมีกาวที่ต้องซ่อมแซมแล้วก็ เอากาวเนี่ยนะคะ แตะๆนิดๆ ตึ๊บ นะ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีตรงนี้ด้วย ตึ๊บตึม แล้วก็ตกแต่งข้างๆเป็นกรอบอย่างนี้ได้เลยค่ะ โดยคุณครูจะ ใช้สีในการ ระบายก่อน คุณครูจะระบาย เป็นหัวใจก่อนละกัน ตกแต่งหัวใจตรงนี้ วาดใหญ่ๆเลย ตึ๊บตึม ก็ระบาย ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งตามใจเด็กๆได้เลยนะ เดี๋ยวคุณครูระบายเสร็จก่อน ค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้คุณครูเนื้อใช้สีไม้ในการตกแต่งนะ รอบนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กใช้กระดาษสี เด็กๆลองดูกรอบรูปของเด็กๆนะว่ามีตรงไหนที่มีพื้นว่างอีก คุณครูอยากให้เด็กค่ะใช้กระดาษที่มีอยู่นะคะ เหลืออยู่นะ หรือใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ฉีก เขาเท่าจำนวนที่เราอยากต้องการ เดี๋ยวคุณครูจะมาแปะไว้ตรงนี้ พอไหมนะ แล้วก็ผสมกับสีส้ม ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวครูจะฉีกทิ้งไว้ก่อน แล้วคุณครูก็ นำกาวมาทา ตุ้ม เราต้องทายังไงนะ เพื่อไม่ให้มันลุก เอาแปะไปบางๆแล้วกัน แล้วคุณครูก็วางเลย วางแบบไหนก็ได้นะคะ ตามสไตล์เด็กๆ นี่ละกัน นี่ ตรงนี้ เราก็จะได้ กรอบรูปที่มีหลายสไตล์นะ ไม่เหมือนกันเลย โอเค ถ้ามันไม่พอเราก็แค่ฉีกเพิ่มนะคะ แล้วก็ระบายสีเพิ่ม ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง ตึ้ง ทีนี้นะคะสีเหลืองนี้ก็เหลือ คุณครูก็ไปฉีกทำไมเนาะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เหลือสีเขียว คุณครูรู้ทุกคนเนี่ยต้องเหลือใบแบบนี้นะคะ เมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวันพุธที่เด็กๆทำไม้กวาด สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอบนี้คุณครูก็จะเอากรรไกร ตัดให้มันเป็นเส้นดีกว่า คุณครูจะเอามาแปะ โอเค มาแปะตรงนี้ เดี๋ยวตัดหน่อย มันยาวไป ตรงนี้ แล้วก็ ตอนใช้กรรไกรเด็กๆระวังมือด้วยนะคะ เมื่อคุณครูวางแบบไว้แล้ว คุณครูก็ทาไปเลย ปึ๊บปึ๊บ มือเลอะกาวก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ ถ้าใครใช้กาวแบบคุณครูนะ เราสามารถเช็ดมันได้ เหมือนที่คุณครูนั้นบอกทุกรอบเลย ตึดึง ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะเหลืออันนี้ใช่ไหมคะ ที่เด็กๆได้ไป เด็กๆเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องใช้นะ เพราะคุณครูให้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเด็กๆไม่ใช้ คุณครูก็ไม่รู้ว่าจะให้เด็กเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อนะ เราก็แปะเลย เรามีทั้งที แต่คุณครูไม่รู้ว่าแปะมันจะแน่นไหมนะ จึ๊บจึ๊ม โอเค เดี๋ยวรอให้มันแห้งเนาะ เพราะว่าโดนกาวไม่เยอะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ เด็กๆเห็นตรงรูนี้ไหมคะ เราจะต้องผูก เชือกเขา หรือว่าทำเป็นที่ห้อยนั่นเอง คุณครูน่ะตัดไปให้เด็กๆแล้วนะ จะเป็นสีเขียวนี้ หรือบางคนจะได้เป็นสีขาวนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เสร็จแล้วเราก็ร้อยเข้าไปเลย คุณครูเจาะรูให้แล้วเด็กๆก็ร้อยเลยค่ะ เด็กๆคงพอจะร้อยกันเป็นอยู่ใช่ไหมคะ นี่ เป็นชิ้นงานหนึ่งเดียวในโลกเลย ไม่มีใครทำเหมือนเราแน่นอน ตึ๊บ เมื่อเราร้อยเสร็จแล้วเราก็ผูกเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนผูกเป็นก็ผูกเลยนะคะ ถ้าผูกไม่เป็นให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองท่านอื่นๆนะคะ ช่วยได้ นี่ เดี๋ยวคุณครูผูกหมิ่นๆแล้วกัน จะได้เอาไปห้อยได้ โอเค นี่มันปรับได้ด้วย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ กรอบรูปนะคะ ที่มีหนึ่งเดียวในโลกนั่นเอง ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาฝากคุณครูด้วยนะ